ยังแลกกันในเรื่องของแรงงานเหมือนเดิมค่ะที่จังหวัดภูเก็ตค่ะที่จังหวัดภูเก็ตก็ได้มีการปรับอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำสูงสุดสามร้อยเจ็ดสิบบาทค่าแรงสูงสุดในไทยนะคะจากเดิมสามร้อยห้าสิบสี่บาทมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปค่ะ
ครับ
คณะกรรมการค่าจ้างเห็นชอบยืนยันการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปีสองห้าหกเจ็ดค่ะตามมติคณะกรรมการค่าจ้างการปรับอัตราค่าจ้างเป็นการพิจารณาอยู่บนพื้นฐานของความเสมอภาคและความเป็นธรรมน่าเชื่อถือได้โดยให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในอัตราวันละสองถึงสิบหกบาทเป็นสิบเจ็ดกลุ่มค่ะ
ครับ
โดยจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยค่ะพี่ว่าเกลี้ยงก็ปรับค่าแรงสูงสุดในไทยเมื่อที่พูดมาแล้วเล็กเดียวนะปรับอัตราสามร้อยเจ็ดสิบบาทจากเดิมสามร้อยห้าสิบสี่บาทเนี่ยค่ะและก็อัตราต่ำสุดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีจังหวัดนราธิวาสปัตตานียะลาก็คือวันละสามร้อยสามสิบค่ะโดยในวันที่สิบเจ็ดก็จะมีการประชุมอีกครั้งในเรื่องนี้กันนะคะ
อืม ครับ อืมนะครับ
และก็ทั้งนี้เพื่อให้เพื่อนำเข้าคณะกรรมการไตรภาคีชุดใหม่ในเดือนมีนาเนี่ยค่ะ
ครับ อ่านั่นแหละครับ มีนาเนี่ยนะครับแล้วก็จะประกาศขึ้นค่าแรงในอัตราไม่นะครับเป็นของขวัญปีใหม่คนไทยช่วงวันสงกรานต์ก็เพื่อดูว่าพื้นที่ไหนปรับค่าแรงขั้นต่ำได้สูงกว่าซึ่งอาเจาะละเอียดนะครับเชิงลึกนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ละอาชีพของเทศบาลอำเภอมันจะว่าค่าแรงขั้นต่ำในชุมชนเมืองเนี่ยต้องดีกว่าวันนี้แต่บางพื้นที่ก็คงเดิม
อืม ค่ะ
จากการพูดคุยผู้รับเหมานะครับบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับนะเรือนายจ้างก็บอกว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นพื้นที่เศรษฐกิจเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจการท่องเที่ยวการจ้างงานจึงมีค่าแรงค่อนข้างสูงครับ
อืมค่ะ
ดูตามความดูตามฝีมือด้วยความสามารถรายได้เนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยบาทต่อคนอยู่แล้วนะ
อืม
มองว่าการปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็นเรื่องที่ดีแต่ญาติรัฐบาลปรับให้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้เราไปฟังเสียงกันเลยครับ
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับตามค่าแรงขั้นต่ำของเขา ที่เขา วางไว้ก็ตามนั้นนะครับอยู่ที่ที่ช่าง คือถ้าว่าช่างฝีมือก็จะเป็นรอยถึงครับ ถึงถ้าว่าธรรมดาเหมือน กับอ่า พวกกรรมกรก็ อยู่ที่ค่าแรงขั้นต่ำนะครับ หรือว่าจะสูงขึ้นนิดนึงก็ ก็มันเล็กน้อยดีครับรัฐบาลขึ้นได้คือดีครับแต่ว่า เพียงแต่ว่าถ้าว่าด้านเพิ่มก็คือมันก็ธรรมดาของกรรมกรของ แรงงานนะครับ
นะครับอ่ะ
ค่ะ
นั่นคือเสียงของผู้รับเหมานะครับนะแก้วเรายัง
อืม